เอามาโฮม้นี่พี่น้องเอ้ยโฮมเอ็ดอันอ uh ันละเป็ดเป็ดกำเป็ดกำขอกคิดโฮมลายแล้วก็มัดเลยนะพี่น้องถ้าเฮ็ดอันเพดกะยันอันผลนห่ำพี่น้องเอ้ย คงเคืองมาแล้วล่ะหมอน้องกินแด็ดเชื่อมคิดยึบเจอเข้าในั้นนไผลิตอยู่ได้ิงกับต่ำเยอะเลยตั้งปานนี้นึกน้ำกับที่มีอยูหลายเติบพุงก็ได้สำหรับของอยู่ของกินกะสิประมาณนี้พี่น้องชุ่มต่ำอันนี้ต้มชีนควายแต่กับบะหมีนชีสนะพวกหนังพวกกระดูก เกมซีนเน่เจลเนี่ยกลับกะมีละมีพักมีมะกะทิ่นมีน้องเอ้ยสบายดีสบายดีพ่่อแมพี่น้องมุดสุกคนมาพูดบอกกันเส้นเคยพี่น้องเอ้ยวันนี้เอามามัดเข้านะพี่น้องนะเพราะว่าเกี่ยวนี่ใกล้สิ้นแล้วล่ะยัง nhưng hứa nướng nè hứa nướng cả một tiệm hứa đó kiệu này làp đi nô ơi, hàng con mà kiểu đây nô, cần đây. Bài, đồng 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 đi dăng một tiệm thăn đây, có miếng cá, vỉa khay, bè khay khai khay nhang cầy một nô ơi, có để kiệu cá thì mình, vừa mình thóc mình thăn đi nô ơi, biển từ nãy cả cõi để cá rồi, bái điếu bưng nước biếu đi nô ơi, hôm nay này là sáu mai này nè, mặt bàn lái เฮ็ดมัดอันนั้นเลยมัดกระเด็บแล้วก็มาเฮ็ดมัดใหญ่อีนะพี่น้องสองคนเฮ็ดอันเอามาโฮมกราบทักใครใช่ปดีมัดจุูุกันพี่น้องพังข้าอย่างนี้พังเอาอือเอามาโฮมนี่พี่น้องเว้ยโฮมเฮ็ดอันอันละเป็ด pep cẩm pep cẩm cả câu ship phải sẵn lại phi nông ấy cắn phu lư cấm đây cái ít, khu, cái ít mà, cả ít ải là chết, sao xuất chi mà xoay ra mày nè, sao phi khâu cả chùa hơi nhảy đâm xong xa mưa nhưng đầm toàn đầm có ừ. oh, con quá ơi <cười> <Ôi>. <cười> <cười> ไปพี่น้องเอ้ยหน้าเฮอนี้ก็ถือวาา่าง่ายพอสมควรน,นะพี่น้องนะตอนดำน้ำบริจ้างตอนดำมันดำเองพี่น้องเฮอ,อนี่นะสามมือจากเลี้ยงนะเฮอ,อนี่นะดำสองคนนี่เพ็รมัดกระเด็บแี๋วนี้เพราะว่าย่านฝนตกห่อนะพี่น้องบัดเ <c oughs> อาอยู่หน่งแล้วกะ็ต้องมเพ็ดมัดใหญ่นะพี่น้องนะ มาโฮมโฮมเนื้อนี่เป็นโฮมเนื้อนี่ละแล้วก็มัดป่ะนะก็กีบโฮมลายแล้วก็มัดเลยนะพี่น้องในตะ้เฮ็ดอันแพทย์กะบย่านอันผนห่อพี่น้องเลยเฮ็ดมันกระเด็บกับผนห่อมงูมึงเกี่ยวนี่กับเกี่ยวแข้งผนเกี่ยวเลยนะที่ตามมัน สภาพอากาศนำอยู่ไรถ้าว่าผล,ลวิทยู่กระลยเกีียวเกี่ยวแล้วก็บรีวิทย์วิทย์ผนนะพี่น้องแต่เขาแห้งเลยมัดเลยถา้าแห้งจะมีฝนยังห้ามนี่โอ้อันตรายบรรยากาศมนันนี้ถีอว่าคักได้พี่น้องไหมล้มเหมาะกับการเฮ็ดวินะ ก็ได้ชงเฮ่อนะพี่น้องเอ้ยยัยงหลายอยู่พกเย็ดเฮ่อมีแต่เฮ่อใหญ่ๆทั้งหมดนะกเถียงเลยนะไปอันนั้นก่อนเทงละเอาควายไปกินน้ำพี่นเราควายแต่ก็โง่เน่โง่อยู่ผู้อยู่ผู้ปันเดียวนะคนนึงไปเอาโง่กินน้ำคนนึงเอาควายพี่น้องเอ้ยนี่ควายก่อน โตก็ฝ่ายก็ได้มันนั่นนะฝ่ายเลยตอนเทงละยงายกินน้ำเอามากินน้ำตอนเทงนะถ้าโง่นี่เมื่อแรกเนา่ยเองกินน้ำแบดเดียวนะโง่นี่มันมันวัดน้ำก็ได้โง่นะแต่ว่าควายนี่ต้องได้กินน้ำเมื่อสองเทือนะพี่น้องนะโดยเฉพาะแบบแดดๆอย่างนี้น่าจะติดนี่สองตัว ลงแม่น้ำแล้วตอนเทงตัวนตัวที่สามตัวนี้น้อยอยังหาก็ได้ไหมนะหลังจากจุงกินน้ำแล้วนะพี่น้องผู้ไว้ตำหมได้ควายเลยผู้ต่ำหมก่อนตอนแดรงเดดนนอ่อนๆแถวเนะนะแถวผู้แถวเนาะเด็ดผู หัวมันมีทนแดดได้กอ๋อยได้อุ่ตับห่มหมอกพี่น้องเลยเอ้อมอหนอึ่งได้พี่น้องเลยเนี่ยอยู่เนี่ยกินกล่ำวันนี้กินหมูได้เมื่อไรหมูบ้านเห็นหมูป่าอ่านทั้น,นชงพี่น้องเลยหมูต่อนแต่ว่าชมพู่กำลังย่างแต่ชมพู่แล้วต่หมาหุงพี่น้อง À, Tầm hùng cả chi mua sao có thấy nhai con đấy? mẹ chị mua sau bụi hai nhai bụi này mẹ chị mua sau bụi hai nhai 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 ปะต้นต <No okay, ้นแดงๆนี <S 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 s ah, ่ม็เป um, ็นเสื้อเชื <S <S ่อมคิดยิบเชื่อเขานั้นในกระดกอยู่ได้คิดชุบคิดชุบแดงโอเคแล้วคิดเขียวนิ่เดยเอาน้ำมันชุบๆมันเอาตำหุงแล้วก็ตักต้มก่อนไ่นอนเลยต้มต้มควายต้มควาย เาาจะนน้องรเม็ดมือมายต้มเดี๋ยวสามข้าวราบาร์เรากินนี่ขึ้นกินนี่เมื่อยนออยู่นเราดแลกินเีกินเกียวเขาอืมเ้อเลยคุณมรอเต่จะไม่ได้ละจะทิ้งไปชิมหรอไม่ห้เอางกับตาลตัก้นาดีเนื่องกับมือยื

mà co đây rồi bò ui ơi ui à ui nó ui nó ui nó ui chín, chín bò ui chín ui bò ui nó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  chín, nó ui chín, ui nó ui nó ui nó ui nè ui

สำหรับของอยู่ของกินกับซีประมาณนี้พี่น้องช่มต่ำอันนี้ต้มซีนควายแต่กับบอเมนซีนนะพวกหนังพวกกระดูกเกมซีนเน่เจวเนี่ยกรับกะนี่ละมีพักมีมะกะทินพี่น้องเลยมามามาทุกคนมากินข้าวกินข้าวงานพี่น้องเลย เมื่เขายินนะย่องนี่นมกับเอ็นนมอ๋เด็นุมกูมีเต็มเือกัตมเลนะแม่กินได้มีึ่ยกดคุมกินกตมพ่อป้า

ช่วยพร้อมกินน้ำอันนี้กนาช่วยในในที่กูบ้นเข้าไปหุ่นข้าบ่เ่เพอนี่สิต้งกูไปไนเี่ยกลังวอดีดือเอาเบิ่ง Những ừ. ừ. cái dạng lộn đi đâu đấy. Hãy hắn là hắn. Effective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  hắn. มหนตงเลือมนังัเนาะแก๋งาบเลยมันจะห้นหนังเพลิมันอะนี่น huh? ังคอข้างมันนหนาไนั่นล่ะสองคู entes, ่น่า่อนะุนห่หยาบขนาดชื s <S ่นเ้าแต่ห้าโมงคุณไม่เคยีเจ้างเคยดุก็รอบเที่ยวเมื่อเที่ยวมาอยู่มายุมร้านนั้นรอมีเบิ้มไไม่ได้อามีเบิ้ต้นชินแม่บอนี่

มาด้ชาลุดชุดไปกินขา้าวยาแล้วพี่น้องวันนี้มากินข้าวปุ้นวันนะี้กินข้าวปั้นน่ะย่าแล้วตอกข้าวปุ้นต้อบันนี้ นี่กับข้าวก็เดี๋ยวกรกระป๋นหัวละพันพักเต็มนี่้องมาหกอจบหัวพันเนะโอ้ยเอหืมคือยิ่งก้อนก้นะมืดมาหมดล้